ลูกค้า walk in เข้ามาเลย แล้วก็ถามคำถามแรกก่อนเลยว่าเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยผมไม่มั่นใจเลยว่าตัดแล้วจะใส่ได้หรือเปล่า เขาเคยใช้เลนส์ที่แยกแว่นมาตลอด ก็จะมีแว่นแยกตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีเป็นแว่นที่ใช้สำหรับอ่านหนังสืออีกตัวหนึ่ง กิจกรรมของเขาอะครับก็คือมีทั้งประชุมด้วยดูเอกสาร แล้วก็ดูคอมพิวเตอร์ แล้วบางทีต้องเงยหน้าไปมองดู Presentation ระยะไกล ก็เลยจะรู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยสะดวกนะที่เวลาเราจะต้องแบบพกแว่นหลายตัวเอาตัวหนึ่งใส่มองไกลละทีนี้ก้มหน้ามาอ่านหนังสือดูโทรศัพท์มือถือหรือดูคอมพิวเตอร์จะรู้สึกว่ามันไม่ชัดก็เปลี่ยนมาเป็นแว่นอีกตัวหนึ่งทีนี้การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหนึ่งคือมันจะเสียในเรื่องของทั้งบุคลิกด้วย แล้วก็ไม่ค่อยสะดวกยิ่งเวลาที่เขาขับรถชัดแหละตอนที่เวลาเขาใส่แว่นมองไกลเขาขับรถไปในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยเขาจะเริ่มกังวลแล้วว่าตาเขาต้องมองถนนด้วย และทีเนี้ยก็ต้องมองพวก จี พี เอส ด้วย ถ้าเปลี่ยนแว่นไปมา สอง ตัวเนี่ยก็ยิ่งไม่สะดวกเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยทำให้เขาสามารถมองได้ทั้งไกลทั้งใกล้จบอยู่ในแค่แว่นตัวเดียว แต่ก่อนที่เขาจะเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าแบบเออโปรเกรสซีฟใช้ยากนะไม่สบายตานะ ตัดมาแล้วใส่ไม่ได้แน่เลย รู้สึกว่าตัดไปแล้วแล้วคือเหมือนแบบว่าเสียเงินฟรีทีเนี้ยมีตัวเลนส์จริง ๆ ให้คุณอาท่านนี้ได้ทดลองดูด้วย ลองทดลองกันดูจริงๆก่อนว่าสามารถใส่ได้จริงๆหรือเปล่าอย่างนั้นคุณอาก็เลยรู้สึกว่าเออเปิดใจมากขึ้นในการที่ว่าเอออย่างนี้เดี๋ยวขอทดลองเลนส์ละกันใส่ได้หรือไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งทีนี้ก็ได้เข้ามาทดลองเลนส์ได้มาลองใช้งานดูจริงๆเขารู้สึกว่าเออมันใช้งานง่ายกว่าที่คิดนะ ได้เอามาทดลองขึ้นลงบันไดนะครับจะรู้สึกว่าเออภาพเนี่ยเวลาถ้าเขามองให้ถูกโซนจริงๆอ่ะจริงๆเขาสามารถใช้งานได้นะ ไม่ใช่ว่าใช้งานไม่ได้ ดูแล้วรู้สึกว่าเออมั่นใจมากขึ้นในการที่จะเลือกตัวเลนส์โปรเกรสซีฟเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาเพราะเขารู้สึกว่าเวลาที่เขามองประชุมมองระยะไกล Presentation เขาสามารถมองได้ทันที ก้มหน้ามาดูเอกสารดูคอมพิวเตอร์ก็มองได้ทันทีเช่นเดียวกัน โดยที่ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนแว่นไปมาให้เสียบุคลิก หรือรวมไปถึงในเรื่องการขับรถที่เขาสามารถมองไกลแล้วก็เหลือบมาดู จี พี เอส ได้โดยทันที โดยที่ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนแว่นไปมา เขาเลยรู้สึกว่าเออแว่นตัวเนี้ยที่เขาจะเลือกไปเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์มากกว่า พอจ่ายตังค์เรียบร้อยปุ๊บแล้วก็วันที่เข้ามารับแว่นจริง ๆ แล้ว รู้สึกว่าทำไมเขาไม่ค้นพบที่นี่ให้ไวกว่านี้ เสียเวลาแยกแว่นมาตั้งนาน ก็เลยอยากจะฝากไว้ว่าเออถ้าเรายังไม่ได้ทดลองอ่ะเราอย่าเพิ่งด่วนสรุปหรือตัดสินว่าเออเราจะใส่ได้หรือใส่ไม่ได้ดังนั้นเลยอยากจะให้เข้ามาได้ทดลองก่อน เราจะได้ตอบคำถามตัวเองได้ว่าตัวเราจริงๆสามารถใส่ได้จริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งทุกขั้นตอนก็จะมีคุณหมอสายตาที่คอยดูแลอยู่แล้วนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลือกเลนส์ทดลองเลนส์ต่างๆ ให้เหมาะสมกับค่าสายตา แล้วก็เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเขา